เห็นฝาหลังเป็นเงาสวยงามประกายเพชรแบบนี้ครับ ต้องบอกว่านี่คือ Oppo A ห้าเจ็ด นะครับ น้องใหม่ในราคาครึ่งหมื่น แถมมาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ หน้าจอ เอช ดี คมชัด แล้วก็ระบบเสียง Linear Stereo ด้วย ในมือผมตอนนี้คือ Oppo A ห้าเจ็ด ครับ รุ่นนี้เป็นตัวที่อัพสเปคขึ้นมาเป็น RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ จากก่อนหน้านี้เคยวางจำหน่ายตัวของ RAM สาม ROM หกสิบสี่ ไปที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ได้ตี RAM เพิ่มเป็น สี่ กิกนะครับ แล้วก็มีราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หน้าจอมีขนาด หกจุดห้าหก นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ที่ refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับ Color โอ เอส นะครับ เวอร์ชัน สิบสองจุดหนึ่ง บน Android สิบสอง นะครับ แล้วก็สเปคภายในตัวเครื่องนี่ก็มาพร้อมกับตัวชิป Helio จี สามสิบห้า อย่างที่บอกครับ เป็นรุ่นความจุ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ในส่วนของ RAM เนี่ยยังสามารถจะ expand เพิ่มเติมได้นะครับ สามารถจะไปเลือกเติม RAM ด้วย Virtual Memory นะครับ ได้อีกสูงสุดถึง สี่ กิกะไบต์ รวมแล้วได้มากถึง แปด กิกะไบต์ ข้อดีอย่างของ Color โอ เอส ตอนนี้นะครับ จากทาง Oppo ก็คือมีการใส่พวกฟังก์ชันฟีเจอร์เข้ามาเพิ่มเติมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าราคาแบบหารครึ่งมาประมาณช่วง ห้าพัน บาท ก็ยังมีฟังก์ชันฟีเจอร์ในการใช้งานใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเช่นการใช้สามนิ้วปัดขึ้นเพื่อทำการแบ่งเป็น สอง หน้าจอ Multi Window นะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ในส่วนของหน้าต่างยืดหยุ่นหรือว่า Flex Window นะครับ ที่สามารถจะปรับย่อตัวแอปให้มีขนาดเล็กลงและลอยค้างอยู่บนหน้าจอเผื่อเราต้องการจะเปิดสลับไปใช้งานแอปอื่นหรือว่าโซเชียลอื่นก่อนชั่วคราว มีส่วนของ Smart Sidebar นะครับ เรียก shortcut ต่างๆในการใช้งานจับภาพหน้าจอบันทึกวิดีโอหน้าจอ หรือว่าการจะเปิดแอปด่วนๆขึ้นมาใช้งานสลับแบบทันทีก็ได้ ตึ๊บแก้ไขปั๊บ นี่อยากได้แอปไหนมาใส่เพิ่มก็แตะเข้าไป นี่ครับ อยากได้แอปตัวไหนเข้ามาใช้งาน อยากได้ Facebook อยากได้ Messenger หรือเกิดใครแบบว่ามีช่วงแบบต้องใช้อัดเสียงบ่อยๆ อย่างเช่นพวกเลคเชอร์หรือเวลาบันทึกการประชุมก็สามารถเลือกตัวของการอัดเสียงมาใส่ไว้ในตัวของ Smart Sidebar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ลากมาวางสลับตำแหน่งกันแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็จะได้ Smart Sidebar ครับที่เหมาะกับการใช้งานของเรามากขึ้น แล้วก็จะมีโหมดสำหรับเด็กครับที่เราสามารถจะควบคุมการติดตั้งแอปพลิเคชันและล็อกเวลาใช้งานได้ หรือจะเป็นโหมดเรียบง่ายที่เหมาะกับผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าจะมีการขยายเรื่องของพวกไอคอนต่างๆ แอปพลิเคชันให้มีขนาดใหญ่ เปิดใช้งานง่าย เรื่องการตั้งค่าก็มีปรับลดเมนูลงเพื่อให้มันสะดวกกับการปรับตั้งค่าสำหรับผู้ใหญ่ใช้งานนั่นเองครับถ้าเกิดจะถามว่าแล้วสเปคของตัว Oppo A ห้าเจ็ด เนี่ยมันครบตอบโจทย์การใช้งานทุกด้านหรือเปล่าครับ อย่างที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้คือเรื่องของตัวชิปเซ็ต Helio จี สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวของ RAM ที่เพิ่มเป็น สี่ กิกะไบต์ แล้วเนี่ย ส่วนอื่นๆครับ อย่างเช่นการใช้งานพวกการระบุตำแหน่ง จี พี เอส รุ่นนี้ก็ถือว่าจับสัญญาณได้เร็วนะครับผม เพราะว่าจากการทดสอบตัวของ จี พี เอส Test เนี่ยสามารถจะจับสัญญาณดาวเทียมนะครับได้แบบเร็วๆนะครับเนี่ยเป็น ทรี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ล็อกไปได้ถึง หกสิบเอ็ด ดวง แล้วก็จับตำแหน่งทั้งหมด สิบสาม ดวง นี่ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ แล้วเนี่ยเร็วมากๆครับ แล้วก็เรื่องของความแม่นยำเนี่ยก็มีความคลาดเคลื่อนเพียงแค่ สอง เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เกี่ยวกับการนำทางหรือ จี พี เอส ก็คือตัวของเข็มทิศครับ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ครับ เพราะว่ามีเข็มทิศในการระบุตำแหน่ง เพราะฉะนั้นการใช้งานพวก Google Map เนี่ยก็ทำให้เราสามารถจะรู้ทิศทางที่ว่าตอนนี้เนี่ยรถเราหันหน้าไปทางไหนกำลังมุ่งหน้าไปเส้นไหน ส่วนใครที่ชอบรับชมพวกรายการออนไลน์สตรีมมิ่งนะครับ พวก YouTube Disney Plus พวกนี้ชมได้ไม่มีปัญหาครับ ในเรื่องของความคมชัดก็สามารถจะปรับระดับได้นะครับ แต่ว่าตัวของ Netflix เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการรองรับเป็นแค่ แอล สาม เท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลำโพง เพราะว่าตัว Oppo A ห้าเจ็ด เองก็มาพร้อมกับลำโพง Ultra Linear Stereo นะครับ ให้ระดับของเสียงที่มีมิติมากขึ้น แล้วก็ได้ความดังมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของความทนทานนะครับ เพราะว่า Oppo A Series ตอนนี้ก็มีการทดสอบตัวเครื่องหลายสเต็ปหลายขั้นตอนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบถอดเสียบชาร์จ สายตำแหน่งของพอร์ตต่างๆนะครับ และก็ยังมีเรื่องของมาตรฐานทนน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหยดน้ำไหลมาโดนหรือว่าละอองฝนนะครับ ก็จะไม่เข้าไปทำอะไรกับตัวเครื่องครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับ Oppo A ห้าเจ็ด ก็มาพร้อมกับชิป Helio จี สามสิบห้า นะครับ ตัวของชิปเซ็ตเนี่ยก็สามารถจะเลือกเปิดกราฟิกของแต่ละเกมได้ในระดับกลางครับผม ถ้าเกิดจะเลือกเปิดระดับสูงได้ ก็จะมีแค่บางเกม แต่ต้องลองดูเรื่องของอัตรา frame rate ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเลือกเปิด frame rate สูงและกราฟิกสูงไปพร้อมกันเนี่ย อาจจะเจอปัญหา frame rate drop ได้ครับในช่วงที่มีteamfight หรือจังหวะที่ปล่อย ulti ใส่กันหลายๆตัวนะครับอันนี้อาจจะมีจังหวะ frame rate ตกได้เหมือนกัน แต่ก็ยังเพียงพอสำหรับการเข้าออก fight ได้ครับ จะไม่ถือว่ากระตุกขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเลือกบันทึกหน้าจออัดเป็นคลิปไปพร้อมกันเนี่ย อันนี้ก็จะส่งผลต่อ frame rate พอสมควรทีเดียวครับ
Retreat! An ally has been defeated. An enemy An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ส่วนกล้องถ่ายภาพของรุ่นนี้นะครับ ตัวกล้องหลังนี่มีเซ็นเซอร์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล บวกกับกล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของการใช้งานโหมดกล้องนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับเรื่องการใช้งานในโหมด auto มี เอ ไอ มาช่วยเสริมในการถ่ายภาพซีนต่างๆครับ สามารถเลือกเปิด เอช ดี อาร์ ได้ มีโหมดถ่ายภาพคนเลือกปรับระดับ Portrait การฉากหลังได้นะครับ แล้วก็มีตัวโหมดกลางคืนมาช่วยเสริมในการถ่ายภาพที่แสงน้อย เพราะจริงต้องบอกว่าตัวเซ็นเซอร์ของ OPPO A ห้าเจ็ด เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการถ่ายแล้วติดน้อยสุดบ้างนิดหน่อย เวลาที่เราอยู่ที่แบบค่อนข้างจะแสงน้อยหรือมันมืดครับ ก็สามารถจะเลือกเปิดตัวโหมดกลางคืนมาช่วยเสริมให้ภาพมีความสว่างและคมชัดขึ้นได้ ส่วนเรื่องของการถ่ายเซลฟี่ครับก็ยังมาพร้อมกับ เอ ไอ Portrait Retouching นะครับในการจะปรับเรื่องของความสว่างลดริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าให้มันดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งการถ่ายภาพปกตินะครับ หรือว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอก็สามารถเปิดตัวของ เอ ไอ Portrait Retouching ได้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าในการถ่ายวิดีโอเลือกเปิด เอ ไอ ตัวนี้นะครับในการปรับให้หน้าเนียนเนี่ยตัววิดีโอความละเอียดจะมาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จากสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ครับเป็นวิดีโอจากกล้องหน้าของ OPPO A ห้าเจ็ด นะครับ ลองเช็คดูผมเลือกปรับที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ที่ความละเอียดเนี่ยเป็นความละเอียดสูงสุด แต่ว่าก็จะขาดเรื่องของการเปิด Beauty ไปบนใบหน้าก็จะมีพวกริ้วรอยเห็นบ้างเหมือนกันนะครับ ยังไงลองเช็คเรื่องของสีความสว่างก่อนละกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าฟ้ามันอาจจะครึ้มๆหน่อยมีฝนตกปรอยๆ พอลองเปิด Beauty มาที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะมีตัว เอ ไอ มาช่วยเสริมนะครับ เรื่องของการลบริ้วรอยใบหน้าเพิ่มความสว่างนะครับ ยังไงลองเช็คว่ามันแตกต่างจากนี้ยังไงบ้างละกันนะครับ แล้วก็ตอนที่เดินถ่ายไปด้วยเนี่ย ลองดูเรื่องของการกันสั่นด้วยละกันเนาะ นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวกล้องหน้าของ OPPO A ห้าเจ็ด นะครับ ถ่ายวิดีโอที่เปิด Beauty สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความละเอียดที่ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ วิดีโอจากกล้องหลังนะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ลองเช็คเรื่องของสภาพแสงแล้วก็สีกันก่อน ท้องฟ้ามันจะครึ้มอยู่อย่างนี้นะครับวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ close up ดีกว่า ถ้าเกิดเราเข้ามาโครกันนะครับ ส่วนของตัว ต้นไม้ใบหญ้านะครับ ดูใบไม้กันก่อนแล้วกันอ่าถ้าเข้ามาโครประมาณนี้ฟึบนะครับ ก็สลับโฟกัสได้นะครับ แต่ไม่ค่อยเห็น back focus เท่าไหร่นะประมาณนี้กันนะฟึบตรงนี้อ่าพอเข้าข้างหน้าแบบนี้ครับข้างหลังก็จะเบลอไปนะครับ ประมาณนี้ฮะ อันนี้คือตัวกล้องหลังนะครับ กับวิดีโอของ OPPO A ห้าเจ็ด ครับ
ดีไซน์ตัวเครื่องของ A Series ทาง Oppo นะครับ รอบนี้ก็มาลักษณะที่เป็นตัวเครื่องแบบตัดขอบเหลี่ยมนะครับทำให้เวลาจับถือนี่มันก็เข้ามือแล้วก็เป็นทรงคลาสสิกนะครับ ซึ่งตัวของ A ห้าเจ็ด ก็มาพร้อมกับปุ่ม power ด้านข้างฝั่งขวาของจอภาพบริเวณกลางตัวเครื่องครับ ที่เป็นปุ่มเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือไปพร้อมกันด้วยนั่นเอง ด้านล่างก็เป็นช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ช่องไมโครโฟน พอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงนะครับ ซึ่งทำงานร่วมกับลำโพงด้านบนส่วนของ Earpiece เป็นระบบ Stereo Speaker นะครับ ระบบเสียงลำโพงคู่นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวของปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถัดขึ้นมาก็จะเป็นส่วนของถาดซิมนะครับ สำหรับถาดซิมของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Triple Slot คือเราสามารถใช้งานนะครับสองซิมไปพร้อมกัน แล้วก็ยังสามารถใส่ หนึ่ง Micro เอส ดี เติมหน่วยความจำให้กับตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ส่วนดีไซน์ฝาหลังครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Oppo Glow นะครับ ที่มีการใส่ลักษณะเหมือนกับมีความริบยับของกากเพชรภายใต้ตัวของฝาหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะมองว่า เอ๊ะ ตัวฝาหลังวัสดุหรือว่าการเคลือบมันเป็นแบบ glossy มันเงา แล้วเป็นรอยนิ้วมือเกิดคราบง่ายหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของรอยนิ้วมืออยู่บ้าง แต่ว่ามีการเคลือบสารลดรอยนิ้วมือทำให้มันไม่ชัดมาก แล้วก็ยังสามารถเช็ดออกได้ง่ายด้วยนะครับ กับตัวของ Oppo Glow บน A ห้าเจ็ด
ซึ่งในรุ่นนี้ก็จะมีเลือก สอง สีนะครับ คือจะเป็นสีเขียว glowing green ที่ผมถืออยู่ตอนนี้กับอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ glowing black ซึ่งลักษณะตัวฝาหลังก็จะเป็นผิวมันเงาครับ แล้วก็มีส่วนของ glitter ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ฝาหลังอีกทีหนึ่งครับ มาถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับ SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์นะครับ ชาร์จไว ซึ่งแถมให้ในกล่องด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวของ Oppo A ห้าเจ็ด นะครับ ก็ใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแค่ เจ็ดสิบเอ็ด นาทีเท่านั้น ชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วนะครับ เผื่อใครแบบว่ามีการใช้งานต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถจะใช้ระบบชาร์จไวนะครับ ที่แถมให้ในกล่องได้เลย เพราะว่าตัวนี้นะครับในชุดขายเองก็จะแถมมาให้ทั้งตัวของเคสซิลิโคนด้วยนะ นี่มีเข็มจิ้มถาดซิมนะครับ SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์มาให้เลย แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี ตัวนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่เลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่า Oppo A ห้าเจ็ด นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ให้สเปคมาค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของความทนทานกับมาตรฐานทนน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เผื่อใครที่แบบว่าอาจจะมีการใช้งานสมบุกสมบันหน่อย หรืออาจจะมีให้เด็กๆให้ลูกให้หลานมาเล่นกันเนี่ย บางทีก็จะไม่ได้มาระวังนะครับ เอาไปถูไปไถโดนน้ำน้ำหกไปวิ่งตากฝนกันมา ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับหน่วยความจำเพิ่มเติมขึ้นนะครับ เป็น RAM สี่ รอม หกสิบสี่ ที่ราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เผื่อใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับผม แล้วก็คิดว่าตามหน้าช็อปก็จะมีเครื่องจริงวางให้เล่นกันแล้วด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ สวัสดีครับ